ลงหัวใหม่
สวัสดีครับ พามาดูวิธีการเผาข้าวหลามแบบโบราณครับ โดยเชฟปอนครับผม
แบบน้ำแล้วครับ
<laughs> เผานานยังปอน
สี่โมง
ตั้งแต่สี่โมงเย็น
สี่โมงห้าโมง
โอ้โหต่างกันแสดงว่าสองชั่วโมงละ เป็นการเผาแบบโบราณเลยนะครับ ก็คือไม่เอาไปต้มก่อนครับ บางที่ที่เขา ทำกันส่วนใหญ่เขาจะเอาไปต้มก่อนนะ มันจะได้สุกไวนะ แต่อันนี้แบบ ไม่ต้มครับ แล้วก็ใช้บ้องไม้ไผ่ มันก็จะนานหน่อยครับ แต่มันก็จะอร่อย <laughs>
แล้วหนูเจอแต่ข้าวหลามต้ม
เนาะ จากแล้วเองก็ไม่รู้แล้วว่าเขาต้มหรือเปล่า แต่หมายถึงว่าเวลากินนะมันก็จะเหมือนไม่ค่อยเนาะ บอกไม่ถูกอะ ไม่เหมือนโบราณโบราณเราทำมาแบบนี้ นี่ก็อีกนานไหมนี่ก็จะได้กินเนี่ย
ประมาณ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกันนั่นแล้วเผามานานแล้ว
เอออีกประมาณครึ่งชั่วโมง แต่มันก็จะร้อนๆหน่อยละ นิยมทำหนาหนาวเนาะ ก่อไฟผิงไปได้ ครับพี่น้องบรรยากาศการเผาข้าวหลามยามเย็นครับผม อากาศเย็นๆกินข้าวหลามร้อนๆอีกสักหน่อยเชฟปอนของเราก็จะเอามาลองดูสักกระบอกแล้วครับ
เก็บนา
<laughs> แต่เผานานๆกันร้อนจนแสบหน้าหมดเลยนี่ <laughs> ผมมานั่งถ่ายนี่ก็ร้อนๆนี่
นอนตอนนี้เดี๋ยวสิบ่สุกเด้อ ไฟใส่ก็ได้นะทำตรงนั้น อ่าเสียเข้าไปเลย เสียเข้าไว้กันนั่นแหละ นี่นะ
จะลองเอามาชิมแล้วครับผม
ลองไปหาดูก่อนผู้ใหญ่
โอ้ยร้อน ครับผม
<laughs> นี่บอลลอนนี่ตะอินโอ้ไฟใหม่ตะอิน ไฟลุก เอาเอาเอา
ลุกอะไรวะ
ลุกอันนั้นเลยดิน้ำน้ำพ้นน้ำน้ำ อุ้ยอุ้ยใหม่หมดแล้ว เฮ้ยดูดู กูสถานการณ์ฉุกเฉิน เออนั่นแหละนั่นแหละเอาเลย มันร้อนโพด ไฟไหม้กระบอกไม้ไผ่เลยน่ะ
สูตรไหนอีกเอง
<laughs>
ไม่ได้สุกแบบความในน้ำเนาะ
<laughs> ฉุกเฉินเลย
ไป
โอ้ ข้าวหลามเผา
เออมันมันเลย
มันมันโพด
เออเออ
ข้าวหลามเผาข้าวหลามเผา
ไฟมันแห้งมันก็ล่าง
<laughs> อืมมันใหม่น้ำมันเนี่ย
น้ำมันแหละเป็นน้ำมัน
ครับพอดีเลยอึกนะ หลามตอด ท่านเขาบอกว่าให้เผาป่าก่อนนะ
อืม
หืม
เขาปากก่อนมันยังบ่ดัน
ยังไม่ดัน
ปลากระบอกอะนะ
อ่านี่ปาก
อ๋อจ้ะอ๋อเป็นสูตรใช่ไหมเป็นเทคนิค
อ่าเป็นสูตรถ้าถ้ามันดัน
อ๋อ
ใส่ไปเผาตูดก่อนมันดันเลยดันออกปาก
มันก็เดือดพุ่งออกเลยไง
เออมันพุ่งออกเลย
อืมอืมอืม
พอแย่แลบยังมาต้องมาจีบ มันคือบ่ดันออกปากว่ะ
<laughs>
เพียงว่าตูดมันไปก่อนไปไกลก่อน
อืมจ้ะเทคนิคเทคนิค
ลงปากมันทุก
เทคนิคเผาข้าวหลามครับ นี่เอาลองออกมา ดูครับว่าสุกหรือยัง เป็นไงได้ได้ทียัง
หอม หอมครับอ่ะดมดูครับ
อื้อหือหอมจริงครับพี่น้อง กล้องไม่มีจมูกเนาะ
ลองผ่าดูนะครับ
น้องเราบังใหญ่ยักบัง
<laughs> นะเดี๋ยวลองผ่าบังหน่อยดูครับมาเอาออกมาชิมครับผม แต่หอมแล้วนะหอมได้ได้ที่เลยอะ แต่ค่อยดูว่ามันจะสุกทั่วถึงหรือยังครับ
ผ่าไงผ่าแบบนี้เนี่ย
แต่ก็นั่นเขาตัวใหญ่จักกระบัง เขาตัก ให้เราใบลมมันจักบังใบจักบังมันจะได้
นี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวหลามนี่กว่าจะได้กินนี่ ของอร่อยนี่มัน กินยากครับผมครับ เผาก็ยากปอกก็ยาก
ออกไม่ปิ้นเหยื่อก็ไม่ติดอีกไง
อืมต้องปอกให้เหยื่อติดถึงจะอร่อยครับ อ่ะรอดูกันครับว่าจะพอดีไหม ถ้าพอดีก็จะได้เอาขึ้นเลยครับผม ไฟก็เชิงแรงอยู่เลย เป็นไงบ้างเชฟ พอดียัง
โอ้เหยื่อติดพอดีเลย
เนี่ย พาพี่น้องมาดูโอ้ยเริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ยแสงก็เริ่มน้อย โอเคอยู่อู้นั่นตกตกตกของอร่อยด้วยนะ
หัวนะ
<laughs> ของอร่อย ตรงตรงอะไรนะตรงเขาเรียกมัน นี
เอาไม่ติดว่ะอันนี้
่ ได้การไหม อืมขอชิมนิดหน่อยนึงนะ เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว โอ้เหยื่อติดดีครับเหยื่อนี่เหยื่อไม้ไผ่ เสียดายแต่แสงหน่อยมันเลยไม่ชัดแล้วพี่น้องเลย เผาตั้งแต่สี่โมงยันค่ำแล้วเนี่ย อืม
มันด้วย
มันตุ้ยเลยเนี่ย
ข้าวดิบ
<laughs> อ๋อนี่ยังดิบอยู่ใช่ไหมงั้นก็เผาต่ออีกหน่อยครับผม น่ะ ยังว่าอะไรเอ็งเผาปลาก่อนใช่ไหมล่ะ ใช้เทคนิคเผาปลาก่อน ก้นมันก็เลยยังอีกตรงนิดนึงอีกนิดนึงครับผม เอาละพี่น้องก็เผาต่ออีกสักหน่อยก็ได้กินนะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับพี่น้องครับ พาชมบรรยากาศการเผาข้าวหลามกินครับแบบโบราณโบราณ แบบบรรทุ่งบรรทุ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ